ตอนนี้นะคะเพื่อนๆข้างบ้านเนี่ยเขาไม่ได้จะไล่เคลมอย่างเดียวแล้วนะคะสำหรับล่าสุดเนี่ยปราสาทตาเมือนธมเขมรบอกว่าพื้นที่ตรงนั้นน่ะเป็นของเขมรไม่ได้เป็นของไทยตั้งแต่แรกแล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งนะคะตอนนี้ที่ว่าคนเขมรกันเองยังไม่พอใจเลยค่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะจะมีการเปลี่ยนชื่อที่อยู่ข้างๆกับพระราชวังเขมรเขาบอกว่าการเปลี่ยนนี้เพื่อต้อนรับเทศกาลสงกรานต์ที่กำลังจะมาถึงโดยเขมรค่ะจะตั้งชื่อเป็นเทศกาลมหาสังกรานตาประจำปี 2025 เพราะฉะนั้นจะมีการเปลี่ยนชื่อสวนที่อยู่ข้างพระราชวังเขมรให้เป็นชื่อสวนสันติภาพเตโชค่ะโดยเรื่องนี้นะคะไม่ใช่เรื่องธรรมดาเพราะว่ามีการออกข่าวใหญ่โตเลยค่ะเขาบอกว่ามีสื่อ RFA ขแมค่ะได้ออกมาประกาศเกี่ยวกับเรื่องนี้ซึ่งในกรุงพนมเปญก็ได้ออกหนังสือแจ้งอย่างเป็นทางการนะว่าจะมีการเปลี่ยนชื่อสวนหลวงหรือสวนพระราชตำหนักให้เปลี่ยนชื่อกลายเป็นสวนสันติภาพเตโชพร้อมกับมีการปรับปรุงทัศนียภาพของเมืองทางด้านตะวันตกค่ะเพื่อรองรับเทศกาลสงกรานต์สำหรับปี 2025 นี้แต่ว่าแปลกมากๆเลยนะที่คนเขมรส่วนใหญ่ไม่พอใจค่ะบอกว่าอะไรก็มีแต่ชื่อเตโชนี่ขนาดสนามบินที่สร้างใหม่เนี่ยยังชื่อเตโชเลยและนี่ขนาดสวนที่อยู่หน้าวังยังเปลี่ยนชื่อเป็นสวนสันติภาพเตโชอีกโดยในสื่อนะบอกว่าการเปลี่ยนชื่อสวนเนี้ยให้เป็นสวนสันติภาพเตโชก็เป็นเพราะว่าในประเทศกัมพูชาส่วนใหญ่เนี่ยจะมีคนเขมรนิยมมานั่งที่สวนสาธารณะแห่งนี้เพื่อเป็นการตอกย้ำว่าเขมรเป็นประเทศที่มีสิทธิเสรีภาพและมีสันติภาพให้กับประชาชนอย่างเต็มที่แต่ว่ามีคนเขมรนะคะหลายคนไม่พอใจบอกว่าจริงๆสวนเนี้ยอยู่หน้าพระราชวังก็น่าจะเป็นสวนที่มีชื่อแล้วก็ให้คนเขมรเนี่ยรำลึกถึงสมเด็จพระนโรดมสีหนุควรจะให้ใช้ชื่อเก่ามากกว่าไม่ต้องมาเปลี่ยนชื่อใหม่หรอกถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนชื่อจากเทศกาลบุญอมทุกข์ไปเป็นเทศกาลสงกรานต์ก็ตามโดยมีหลายคนนะคะมาร่วมแสดงความคิดเห็นบอกว่าจริงๆเนี่ยเขมรจะบอกว่าสงกรานต์นี่เป็นประเพณีของประเทศตัวเองแค่นั้นก็ผิดแล้วนะแล้วบุญอมทุกข์กับโจรฉนำทะเมยอะตอนนี้หายไปไหนละบางคนก็บอกค่ะบอกว่านี่เป็นการเปลี่ยนแปลงชื่อแล้วก็พยายามจะเปลี่ยนแปลงทุกๆอย่างเหมือนกับเป็นการล้มล้างสิ่งต่างๆและประวัติศาสตร์ของประเทศกัมพูชาเลยนะเนี่ยบางคนก็บอกว่าแปลกจริงๆทำไมรัฐบาลของเขมรในช่วงหลังถึงพยายามจะเปลี่ยนทุกๆอย่างเลยทั้งๆที่ประเทศตัวเองก็ไม่ได้ยกย่องและไม่ได้มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขอยู่แล้วบางคนก็บอกนะคะบอกว่าเนี่ยมีคนเขมรมาคอมเมนต์เกี่ยวกับการเปลี่ยนชื่อนะบอกว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนชื่อจากประเทศกัมพูชาเป็นประเทศเตโชไปเลยละกันและนอกจากอยากจะได้แล้วก็ไล่เคลมสงกรานต์ไทยไม่หยุดแล้วนะคะสำหรับปราสาทตาเมือนถมที่ตอนนี้กำลังมีประเด็นกันอยู่บางคนบอกว่าปราสาทตาเมือนถมนี่เป็นของเขมรแต่จริงๆแล้วเรามาดูกันค่ะปราสาทตาเมือนถมเนี่ยว่ากันว่ากัมพูชาเขาไม่มีสิทธิ์มาเคลมนะคะเพราะว่าปราสาทตาเมือนถมนั้นมีอายุมาเกือบ 1,000 ปี แล้วก็ตั้งอยู่ในช่องเขาตาเมือน หรือว่าช่องเขาตาเมียง เทือกเขาพนมดงรัก โดยอยู่ในเขตบ้านหนองคันนาสามัคคี หมู่ที่ 8 ค่ะ อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ เป็นปราสาทขนาดใหญ่ที่สุดในอุทยานประวัติศาสตร์กลุ่มปราสาทตาเมือน โดยทางด้านกรมศิลปากรได้ไปสำรวจแล้วก็ขึ้นทะเบียนปราสาทตาเมือนธมให้เป็นโบราณสถานของไทยตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2478 โดยปราสาทอยู่ภายใต้การดูแลของสำนักศิลปากรที่ 5 ปราจีนบุรี โดยที่ผ่านมานะคะได้มีการบูรณะปราสาทมาโดยตลอดโดยกรมศิลปากร ซึ่งทางการกัมพูชาเนี่ยเขาก็รับรู้มาตลอดค่ะ พร้อมกับมีการยืนยันว่าพื้นที่บริเวณของปราสาทตาเมือนธมอยู่ในดินแดนของประเทศไทย แต่เป็นพื้นที่คาบเกี่ยวที่ยังปักปันไม่แล้วเสร็จ ไทยอนุโลมให้กัมพูชาขึ้นมาสักการะบูชาได้ แต่ภายในเวลาที่กำหนดเท่านั้น และไม่อนุญาตให้มาแสดงสัญลักษณ์ใดๆ โดยไทยยืนยันว่าพื้นที่ชายแดนจุดนี้เป็นของประเทศไทย โดยใช้แผนที่ตามหลักสากล มีการแบ่งพื้นที่ตามหลักสันปันน้ำตั้งแต่สมัยยุคฝรั่งเศสครอบครองกัมพูชาแล้ว เพราะฉะนั้นปราสาทตาเมือนธมก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมร่วมของการสร้างปราสาทและยุคที่ไม่มีเขตแดนหรือว่ารัฐชาติเหมือนกับยุคปัจจุบัน การสร้างปราสาทรวมถึงวัฒนธรรมหลายๆอย่างในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นวัฒนธรรมขอม เพราะฉะนั้นไม่สามารถตีความได้ว่าเป็นของประเทศใดประเทศหนึ่ง รวมไปถึงแม้ว่าปราสาทจะตั้งอยู่ใกล้กับดินแดนของกัมพูชา แต่การเข้าชมปราสาทสามารถทำได้จากทางฝั่งไทยเท่านั้น เนื่องจากทางหลวงเก่าแก่ทางฝั่งกัมพูชาถูกป่าไม้กลืนกินไปหมดสิ้น มีหลายคนเข้ามาร่วมคอมเมนต์นะคะ บอกว่าพวกนี้ก็แปลก เขาให้แค่ขึ้นมาสักการะ อยู่ดีๆแอบมาร้องเพลง ปีที่แล้วก็ทำแหมจะเอาให้ได้เลยนะเนี่ย บางคนคะก็บอกว่าไปอ่านคอมเมนต์ของพวกเขมรมา คนเขมรส่วนใหญ่เนี่ยเชื่อว่าเป็นของเขมร 100% เลยนะ ส่วนความเห็นของนักวิชาการไทยใจเขมรยังบอกอีกว่าพื้นที่ตรงนั้นน่ะเป็นพื้นที่ทับซ้อน บางคนก็บอกว่าก็พวกเขมรเขาเห็นปราสาทในเมืองเราในสภาพดีกว่า ก็เลยอยากจะได้ไง คนเขมรเนี่ยไม่สามารถจะซ่อมแซมอะไรได้หรอก เรื่องหลักๆก็มีแค่นั้น และที่ไทยให้ก็คือแค่ให้เข้ามากราบไหว้ มาท่องเที่ยวชมปราสาทนะได้ แต่พวกเนี้ยมาแบบมีเจตนาแฝงอะเห็นแบบนี้แล้วไม่ไหวจริงๆ อะไรคล้ายๆแล้วก็จ้องจะเคลมอย่างเดียว บางคนก็บอกค่ะว่าแบบเนี้ยไม่ต้องอนุญาตให้เข้ามาเลยดีกว่า กะว่าจะทำเหมือนกับเขาพระวิหารไง บางคนบอกว่าตรงไหนที่เป็นพื้นที่ซับซ้อนแบบนี้คุณจะจัดการให้มันเด็ดขาดไปเลยดีมะ ซึ่งตอนนี้นะคะทางเพจอาเซียนออโพสก็ได้ออกมาบอกว่า มีฝ่ายค้านไปปลุกกระแสทวงคืนเกาะกูด คุณพี่ฮุนเซนเขาก็เลยมาปลุกกระแสทั้งขึ้นทั้งร่อง มาร้องเพลงชาติในเขตแดนไทย แล้วก็บอกว่าฝ่ายค้านเขมรน่ะไปนัดแนะกับฝ่ายรัฐบาลไทยเอง ซึ่งเรื่องตรงเนี้ยฮุนเซนน่ะไม่รู้เรื่องเลย แล้วก็จริงๆ ตอนนี้ที่กำลังเป็นประเด็นก็คือตอนนี้คือใกล้จะเดือนมีนาคมแล้วนะคะสำหรับช่วงเดือนเมษายนที่เมืองไทยเราจะมีการจัดเทศกาลสงกรานต์อย่างใหญ่โต ก็มีข่าวมาว่าตอนนี้ฮุนมาเนตเนี่ยเขาประกาศออกมาแล้วว่าพร้อมจะซื้อน้ำจากฝั่งไทย ถ้าเกิดฝั่งกัมพูชาเนี่ยเจอวิกฤตน้ำแล้งยังไงก็แล้วแต่ในเขมรจะต้องจัดงานมหาสงกรานต์แบบเขมรให้ได้ มีหลายคนค่ะ เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่าขนาดน้ำยังต้องไปซื้อเลยแล้วจะมีสงกรานต์ได้ยังไงล่ะ คิดดูละกันแค่เนี้ยเอาง่ายๆ เทศกาลสงกรานต์เป็นสำหรับประเทศที่มีน้ำท่าอุดมสมบูรณ์อยู่แล้ว จะไปเป็นเทศกาลวัฒนธรรมของเขมรได้ยังไง บางคนก็บอกว่าโอ้โหไหนบอกว่าขุดคลองใหม่แล้ว น่าจะมีน้ำใช้ทั้งปีทั้งชาติเลยนะจ๊ะ แต่นี่อะไรยังไม่ทันจะถึงหน้าแล้งก็มาประกาศแล้วว่าสงกรานต์เนี่ยพร้อมจะซื้อน้ำจากไทย แม่ไม่ดูสภาพตัวเองเลยเนาะ บางคนค่ะก็บอกว่าขนาดปีที่แล้วเนี่ยชาวนาเขมรที่เขาทำนาจะต้องไปแย่งน้ำกันเลย แถมพยากรณ์ปีนี้บอกว่าอากาศจะร้อนมาก ไม่ต้องคิดเลยว่าที่เขมรจะต้องร้อนกว่าเมืองไทย แล้วก็แล้งหนักยิ่งกว่าตอนนี้อย่างแน่นอน บางคนค่ะ บอกว่าต้นตำรับ ถ้าเกิดว่าบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นต้นตำรับที่แท้จริง เขาจะไม่มีน้ำเล่นได้ยังไง แล้วก็มามั่นใจด้วยนะ บอกว่าคนไทยเนี่ยชอบก๊อปปี้ไป ตกลงใครก๊อปปี้ของใครกันแน่ ขนาดลมฟ้าอากาศยังไม่เป็นใจเลย แบบนี้แหละชัดเจนว่าใครอะก๊อปปี้ไปจากใคร บางคนค่ะก็บอกว่าบ่งบอกได้เลยว่าในอดีตเนี่ยประเทศข้างๆเขาไม่เคยสาดน้ำแต่ว่าเขาอยากจะมีตัวตนอยากเด่นอยากดังขึ้นมาค่ะ ก็เลยยอมที่จะทิ้งประเพณีดั้งเดิม โจรชะนำทะเมยนี่ไม่มีแล้ว มารักวัฒนธรรมไทยแทน น่าสงสารจริงๆ วัฒนธรรมดั้งเดิมของตัวเอง ไม่เคยคิดจะรักษาเอาไว้เลย และเพื่อนๆล่ะคะ มีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง อย่าลืมมาร่วมกันคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ